ว่าที่ลูกรักสี่สาวดาวรุ่งช่องวันอนาคตไกล สวยใสครบเครื่อง เก่าไปใหม่มาเป็นวัฏจักรของวงการบันเทิง ด้านช่องวัน 31 ก็มีดาวรุ่งที่พร้อมผลิดอกออกผล เบ่งบานในวงการมายา ล่าสุดหากพูดถึงสี่สาวนักแสดงเจนใหม่น่าจับตาของสถานี ต้องยกให้พวกเธอเหล่านี้ ว่าแต่มีใครกันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า เริ่มต้นที่คนแรก อินเตอร์รุ่งรดา ที่ทางสถานีปลูกปั้นมาตั้งแต่เด็กๆ จนมีผลงานมากมาย ล่าสุดก็โตเป็นสาวแล้ว ไลลาธิดายักษ์สอง ลงจอให้รับชมกันอยู่ คนต่อมาจากนักแสดงเด็กสู่นางเอก กับทางช่องวัน 31 อย่างชาเล็ทวาสิตา โดยละครที่เพิ่งจบไปพระนคร 2410 เล่นดีเช่นกัน และที่กำลังมาแรงอีกคนสาวหน้าหวาน เพิร์ธวีริณฐ์ศรา ใน VIP รักซ่อนชู้ ที่ฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงพัฒนาขึ้นมาก ไม่แปลกใจที่จะมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายกับสาวสวยวัยละอ่อน เอินเอินฟาติมา ที่ทั้งร้องได้เต้นเก่ง โดยเธอมีผลงานลัดฟ้าล่าฝันและละครเวทีแฟนฉัน The Musical แล้วคุณล่ะคะชอบดาวรุ่งช่องวันคนไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ